สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง บี พี tammada นะครับช่อง บี พี tammada ก็จะมานำเสนอฮานอยปกตินะครับฮานอยปกติของวันที่หกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับสำหรับฮานอยปกตินี้ก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะครับจะมีให้ชมทุกๆวันทุกๆวันเลยนะครับออกเวลาหกโมงเย็นนะครับหกโมงเย็นถึงหกโมงครึ่งนะครับของทุกวันทุกวันเลยนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกวันทุกวันเลยนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับใครที่ยังไม่กดติดตามนะครับขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะใครที่กดติดตามแล้วก็กดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นๆกันนะครับเท่านั้นนะก็ขอขอบพระคุณนะครับขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับแนวทางก็ ขอให้ทุกท่านดวงดีโชคดีเฮงๆๆนะส่วนคนที่กดติดตามแล้วก็กดถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งกดสติ๊กเกอร์ส่งไปให้อาจารย์ด้วยนะครับจะเดี๋ยวตอบกลับทุกๆคนเลยนะครับขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านเฮงๆนะดวงดีดวงดีโชคดีมีโชคนะครับวันนี้มีอะไรมาฝากบ้างก็มาชมกันเลยนะครับเมื่อวานนี้ก็เข้านะอ่าเจ็ดกับแปดมาทั้งสองตัวเลยลูดสายลูดสายลูดนะครับสายลูดนะส่วนสายเจาะสายอะไรมักจะผิดหวังนะบอกไว้ก่อนนะสายลูดเท่านั้นนะถึงจะเฮงนะครับประมาณนี้นะครับอืมอืม มียุงอยู่ตัวเดียวกวนอยู่เนี่ย ห้าหกเจ็ดนะครับเน้นที่ห้ากับหกนะห้ากับหกนะครับ ส่วนสุวินนะครับห้าหกเจ็ดศูนย์หนึ่งสองสามนะครับตามนี้นะครับส่วนชุดเจาะนะครับศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าศูนย์หกสองหกสามหกศูนย์สามหกสี่หกนะครับส่วนเจ็ดคือตัวรองนะครับประมาณนี้นะครับ ดูใกล้ๆสักนิดหนึ่งอ่ะ อ่าเด่นนะครับเด่นที่ห้าหกเจ็ดนะครับเน้นที่หกกับเจ็ดนะส่วนชุดวินห้าหกเจ็ดศูนย์หนึ่งสองสามนะครับชุดเจาะก็ตามนี้เลยนะครับศูนย์ห้าศูนย์หกส่วนเจ็ดคือตัวรองตัวรวยนะครับ เน้นที่ห้ากับหกนะครับลูดเป็นหลักนะกับวิ่งนะครับอันนี้คือตัวรองนะครับใครชอบวินไอ้ใครชอบวินก็ตรงนี้นี่ ใครชอบเจาะก็ตรงนี้นะครับแต่ส่วนมากสายลูดนะครับสายลูดจะได้กินนะบอกไว้ก่อนนะครับลูดเนี่ยลูดกับวิ่งนะอืมโอเคนะครับเด่นที่สุดนะครับห้ากับหก รองเจ็ดนะครับขอเลือกที่ห้ากับหกนี่แหละอ่าครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีหกโมงครึ่ง ได้รับมันนี่มันนี่นะครับไหลเข้ามาเทเข้ามานะครับในชีวิตนะครับ คนเราต้องมีมันนี่เยอะๆนะครับอย่ามีไขมันเยอะนะให้มีมันนี่มันนี่นะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านร่ำร่ำรวยๆครับโชคดีสวัสดีครับอืม